โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมารีวิว deck Vintage นะครับ ก็จะเป็น Nova Grappler สาย Cosmo Lord นะครับ อ่า ก็จะเป็นสายที่ ไม่เก่ง อาจจะใช้คำว่าไม่เก่งก็ไม่เชิงนะ แต่ว่ามันก็ไม่เก่งจริงๆสำหรับภาคแรกนะครับ อ่า มันจะไปเก่งก็ตอนภาคสองนะครับ ภาค Limit Break นั่นเอง ส่วนภาคแรกนั้นถามว่ามันพอเล่นได้ไหม มันเล่นได้อะครับ แต่แค่ว่ามันจะดูฝืดๆนิดนึงนะ โอเค ในส่วนนี้ผมขออธิบายแค่ตัวที่ผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ อ่า ก็จะคือจะเป็นพวกตัวใหม่ๆนั่นเอง เพราะว่าโครง deck จะเป็นตัวเก่าๆที่ว่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อ่า เช่นใบนี้ใบใหม่ใส่เข้ามา Active Rear นะครับ หนึ่ง Counter Blast อ่า ถ้า van เราเป็น Nova Grappler นะครับ ทำการลุกใบนี้ อ่า มันเป็น Active แสดงว่าจะต้องมีการ์ดจับมัน rest ในช่วง เอ่อ ในช่วง Main Phase นะครับ เพราะว่า Active มันใช้ในช่วง Main Phase นะ ใช้ช่วง Battle Phase ไม่ได้ ไหนกว่า อ่า อันนี้ก็หงาย dam คล้ายๆกับพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับ แต่ว่าใส่เกียร์สามมา เผื่อเราได้ ride เป็นอาชูล่าไคเซอร์ มันจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เช็คเจอเกียร์สามนะครับ อ่า พี่คอสโมลอดเรานะ Active Van นะครับ เลือก rear guard หนึ่งใบที่เป็น Nova Grappler นะครับ ทำการ rest ใบนั้น ตัวนี้บวก สามพัน จนจบ turn อ่า ก็คือ stack ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่า หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง turn นะครับ ก็คือถ้าเราทำถ้าเราทำเงื่อนไขได้ก็ปั๊มพลังได้เรื่อยๆ เพราะงั้นเราเลยต้องเอามา combo กับไอตัวที่มันลุกได้ฟรีๆนะครับ แต่ว่าแลกกับการจ่าย counter blast หนึ่ง อ่า ก็จะปั๊มได้เต็มที่เลย ปั๊มเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่ counter blast พอนะครับ โอเคครับ ไปพบ gameplay กัน เกมมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เริ่มหลังด้วย สวยแล้ว เท่ากับสองก็จะขาดเกรดสอง ลุ้น
スタンドアップ。
ไม่มี
俺のターン、ドロー。ライド。ここだ。スキル発動。スペリオルコール。スキル発動。ターンエン
ขอดู drop สิ
私のターン、ドロー。
โอ้ว้าว trigger สามใบ
ライド。
スキル発動。
ไลโด ก็คงต้องลงหลังแวนนั่นแหละเพราะว่า
スペリオルコール。
ถ้าเราไว้ช่องอื่นมันจะตีไม่เข้านะครับ แล้วก็ต้องบูทไปด้วย
ヴァンガードにアタック。
เสียดายนิดๆแต่ไม่เป็นไร อ่าบัฟอีก
スキル発動。
สามพัน ครับ
パワープラス。
เป็นหมื่นสาม การ์ด ห้าพัน ไม่พอนะ
ノーガードだ。
แล้วก็ได้เช็คแบบหล่อๆไปเลย
ドライブチェック。
Critical Trigger ไม่มีอ่ะ
ダメージチェック。
โอเค
ターンエンド。
อ่า เทคครับ
スキル発動。
เด้งกลับ
スタンドアンドドロー。ライド。ゴール。ゴール。
โอ้โห แห่
ヴァンガードにアタック。
แห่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 
ノーガード。ダメージチェック。
ชิป ไม่ได้ trigger ด้วย
ヴァンガードにアタックだ。スキル発動。パワープラス。
อ่า no guard
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガーだ。
อือหื อ
クリティカルプラス。
สวยละช็อตนี้
パワープラス。
การห้าพันไม่พอด้วย
ダメージチェック。
อาชูล่าไกเซอร์ไปแล้ว
ダメージチェック。
ผมไม่มีเลย
ヴァンガードにアタック。
เราให้ dam มันมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าขึ้นสี่
ガード。
dam ไปมันจะไอ้นี่นะครับ มันจะเล่นยากแล้ว
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เทิร์นผม ตัว
ライド。
ไลโด แล้วก็คอโด
コール。
อันนี้มันหกพันเองงั้นเล่นแบบนี้ก่อนแล้วกัน เอาไอ้นี่ ตัดเลียเหรอ
リアガードにアタック。
เออตัดเลียก็น่า work
ノーガードだ。
ヴァンガードにアタック。
ตี van ครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
ダメージチェック。クリティカルトリガーだ。クリティカルプラス。
โอ้โห
パワープラス。
ไม่ดีเลยครับ เพราะว่าเรากดได้แค่
ターンエンド。
俺のターン、
สอง dam นะครับ
ド ロー。ライド。
เอาละ
ゴール。
คราวนี้แหละ
ヴァンガードにアタック。
van เรากันไม่ได้ เพราะว่าเรามีแต่แบงค์เล็ก ปล่อยเลยครับสองขีดตาย
ノーガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
อ่า แต่สวยอยู่นะมันฮิวไม่ได้นะครับ
パワープラス。ドライブチェック。ヒールトリガーだ。
อ้าว เบิ้ลฮิว ฮิวไม่ได้
パワープラス。
แล้วผมก็โดน แล้วผมก็โดนเบิ้ลพลังนั่นนะ
ダメージチェック。
อุ้ยโอ้โหสามลงรัวๆเลย
ヴァンガードにアタック。
ตามสภาพครับ
ノーガード。
รับไปก่อน
ダメージチェック。
trigger คุงไปไหนเนี่ย
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
จัว
ライド。
ไลโดคอสโมลอด
コール。コール。
อืม ก็ข้างหนึ่ง
コール。
ข้อ อาใช้เทค
スキル発動。
ของคอสโมลอดครับ จับเลสหนึ่งใบตัวนี้บวกสามพัน
パワープラス。
อ่าทับเส้นแล้ว แล้วก็ใช้เทคของไอ้นี่
スキル発動。
ลุกขึ้นมา อ่าปั๊มแค่นี้พอ
リアガードにアタック。
ノーガード。
ตีเลยดีกว่า
ヴァンガードにアタック。
เก็บข้างนี้ไว้เปิดได้ทิกนะครับ
ノーガード。
ドライブチェック。よし、ドロートリガー。
โอเค ดอทิกเกอร์ สวยอยู่
パワープラス。ドライブチェック。
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
อันนี้สองหมื่นทับเส้นครับ ตี
ノーガードだ。いや、ダメージチェック。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。コール。ヴァンガードにアタック。
อันนี้อาจจะต้อง พี จี เลย โอเคครับ Perfect Guard ทิ้งอันนี้ไป
スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
ข้อเสียของ Cosmo Lord ก็ที่เห็นชัดๆก็คือ มันยืนหมื่นนะครับ อ่า มันเลยกาดยากนิดนึงนะ
ヴァンガードにアタックだ。
อันนี้เสร็จไป
インターセプト。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。コール。
ข้อ อาจจะเทค
スキル発動。
จับนอนอ่าบวกสามพัน
パワープラス。
แล้วก็ใช้เทคอันนี้ครับ
スキル発動。
ลุก อันนี้มันสองหนึ่งแล้ว ถ้าปั๊มอีกก็สองสี่ โอ้มันจะเปลือง counter blast มากเลยนะเนี่ย แล้วก็บนมือเจ็ดใบน่าจะปั๊มแค่นี้พอ อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
เอานี่ตีก่อนครับ หมื่นห้า อ่าเลือกจากการ์ด
ガードだ。
อ่าถ้างั้นเอาแวนตีเลยครับ บนมือมันทิกเยอะนะผมจำได้อยู่
ヴァンガードにアタック。
อืม
ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
อ่า พี จี ขึ้นมือก็โอเคอยู่ครับ
リアガードにアタック。
ตัดเลย
ノーガード。
ตัวหมื่น เพราะว่ามันตีแวนเราเข้านะ
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライドだ。
อ่าบาสเกิดมาแล้ว
ここだ。スキル発動。パワープラス。
อุ๊ยอย่างนี้มันก็สองหมื่นเป๊ะดิ
コールだ。コールだ。ヴァンガードにアタックだ。
โอเคครับ พี จี เลยครับ ลูกพี่ช็อตนี้
スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。スタンドトリガー。
อ้าว สแตนวูด อุ้ยแต่ข้างนู้นมันสองหมื่น
パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อุ้ย ชิปละ
クリティカルプラス。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
เท่ากับสองหมื่นห้า โอ้โห อ่า แต่ก็ต้องการละ
ガード。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
ส่วนผมจัวจัวได้ดอ อ่า ใช้เทคของ
スキル発動。
Cosmo Lord เลด
パワープラス。
อ่า บัฟให้ตัวเอง ไอ้นี่
スキル発動。
สบานหนึ่ง ลุก อ่า ใช้ เอ๊ะ เหมือนก็ต้องใช้อีกสองรอบ อีกสองรอบก็ต้อง คอตบาร์หมด แต่ก็ต้องใช้ละ
スキル発動。
ปึ๊บ
パワープラス。
อ่า ใช้คอตบาร์อีกครับ
スキル発動。スキル発パワープラス。
ตอนนี้หมื่นเก้าบวกแปดพันเป็นสองหมื่นเจ็ด ก็ต้องเลสอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าเลสไอ้นี่ก็จะตีไอ้นี่ไม่ได้ อ๋อ เออ อย่างนี้ดีกว่า
スキル発動。
ปึ๊บ อันนี้ก็จะหมื่นห้า อ่า โอเค แบบนี้น่าจะคุ้มกว่า แต่นี่ถ้ามันเสร็จมันก็
ヴァンガードにアタック。
อ่ะตีแวนเลยครับ หมื่นห้า เลือกจากการ์ดฮะ
ガードだ。
ヴァンガードにアタック。
อ่ะตีแวนสองเจ็ด เค พี จี
ここだ。スキル発動。
สวยแล้ว แล้วเราเล่นหมดหน้าตักด้วย
完全ガードだ。
ドライブチェック。
เอ้ย
ドライブチェック。ドロートリガー。
โอเค ยังดอยังต่อหายใจได้อยู่
パワープラス。
เฮ้ยแต่มันดอได้เกียร์สาม ถ้างั้นเปลี่ยนเป้า
リアガードにアタック。
ตัดเลียมันซะ
ノーガードだ。
ターンエンド。
เพราะว่าแวนคู่แข่งสองหมื่นแน่นอนอยู่แล้ว
スタンドドロー。
เราก็กาดยากด้วย
スキル発動。パワープラス。ヴァンガードにアタックだ。
ถ้างั้นก็ต้องกาดให้ให้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ สองห้าได้หนึ่ง อ่ะสองได้ไป ป้องกันครับ
ガード。
ドライブチェック。
ว่าไปฮิวเรานี่ออกยังวะยังไม่ออกเลย
ドライブチェック。
อ้าวมือน้อยนะ ไม่ใช่มือน้อยไอ้นี่น้อยนะคิวน้อยนะ
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ดอลลอนี่ไงบ่นเรื่องฮิวอยู่ ปุ๊บเข้าสนาม
スキル発動。
หงายแดม
スキル発動。
สกิล
パワープラス。
บวกสามพัน แล้วก็ใช้เทค
スキル発動。
ลุก
ヴァンガードにアタック。
ตีเลยหมื่นห้า ก็ยังจะกาด
ガードだ。
อ่ะอันนี้สองหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
อ่ะคู่แข่งอย่างน้อยก็ต้องการมาหมื่นห้า พี จี โอเค
ここだ。スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。
ถ้าได้คีย์น่าจะชนะเลย
クリティカルトリガー。
นี่ไงบ่นปุ๊บมา อ่ะโอนข้างครับ
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。
เกียร์สามโอ้แต่ลุกมาไม่นี่ละ
スキル発動。
อ่ะลุก
ヴァンガードにアタック。
ตีแวนการ์ดไม่พอแน่นอน ถึงเป็นชิลหมื่นก็ไม่ไหวนะครับ
ノーガード。
แต่ถ้ามันได้ฮิวลั่นตอนไอ้นี่ในฮานะ
ダメージチェック。
ตอนแดมห้าไอ้ตอนแดมหก
ダメージチェック。
อ่าไม่มี โอเค
やった。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
次も負けないから。
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ